สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตู้ฟักไข่รุ่น 64 ฟองนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบกลิ้งค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเสียบขั้วเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำปลั๊กนะคะ เสียบเข้ากับตัวบอร์ด แล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านเลยนะคะ เครื่องจะเปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็รอเครื่องเซ็ตตัวประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาตรวจสอบแผงกลับไข่กันค่ะว่าทำงานปกติหรือเปล่า ให้เรากดปุ่มบวกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อแผงกลับไข่หมุนแล้วก็ทำงานปกตินะคะ เราสามารถใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบแท่งนะคะ สามารถถอดได้นะคะ เราสามารถทำเป็นอนุบาลไก่ในตัวได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่ไข่ลงไปครบตามที่เราต้องการนะคะ เราสามารถปิดฝาไว้เลยค่ะ เครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะคะ ขอบคุณค่ะ